สำบายดีพี่น้องเมื่อไงแล้วเห็นเอียงครับ จะถึง <laughs> เรามาดูสูตรสูตรคนปูพี่น้องครับปูนา
เนี่ยแข็งได้นะ
แต่ว่ากล้ามนี่ออกมาแล้วครับตัวนี้ สูตรเอาปู ต้องอาศัยความชำนาญเลยพี่น้อง พอดึงรอบแรกแล้วดึงออกมาแล้วมัน ติดแต่ว่ามันถิ่มกล้าม
เสร็จแล้วป๋า
หาได้ยัง ได้แล้ว
หนีบแล้วหนีบแล้ว อ่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
กล้ามอีก
ทิ้งกล้ามอีกแล้ว โอ
ดู
้
กูใหญ่
อันนี้ทิ้งกล้ามพี่น้อง เอาคราวนี้ปลอดภัยแล้ว
ดูเว้ยเนี่ย
โอ้ขนาดขนาดมัน
ก็กระดูกแตก
โอ้
หาตัวเลยขอโอกตัวเลย กลางของยางเมตรก็เมนคูหน้าเลย
โอ้ เอาหัวลงไปแล้วพี่น้องให้เขาหู้แล้ว
โอ้ย เอาลงไป
อาศัยอาศัยความชำนาญเราเนี่ย เราได้มือละสองพันหมดเลย
ใหญ่
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กูนั่นลึกเลย
โชว์หน่อยนี่มาแล้ว
เนี่ยสองร้อยกว่า ขนาดสองร้อยกว่าบาทป๋าเหมาไอ้นั่นลึกเลยเนี่ย
อ่า เออ นี่ โอ้ มีกี่ตัว
ที่มีคู่
เอา
ก็เหมือนคนละป๋าเอ้ย
บางทีแพ็คคู่สัน บางทีมันอยู่คู่ มีตัวเดียวใช่ไหม ทุกวันแล้วก็ต้องมาเดินอยู่ที่เดิม
ไม่เอาต้องรอน้ำใหญ่น้ำขึ้นน้ำใหญ่ทีขึ้นทีต้องดูคาวน้ำแน่นไม่แน่น
โอ้ ครับ
ถ้าไม่แน่นก็ไม่แน่น ตัวนี้แน่นอึกเลยตัวนี้นะ เปิดฝามาคู่ข้าวสองจานยังไม่หมดมันเลยเนี่ย
เออ
ตัวนี้ปูเคย
นี่ ปู แล้วก็มัดป่ะ วันนี้ได้กี่วันนี้ได้ประมาณกี่โลแล้ว
มาโลครึ่งครับ
ก็ไปมัดพี่น้อง เออแต่ตอนนี้เอาเรามัดกล้ามใส่ด้วยไหมเนี่ย
ฮะไม่ครับ เราขายทางนี้เลยนะนั่นเขาหาว่าหลอกอ่ะเวลาไปเขาไปแก่ผมเนี่ย
เออ
ถ้าตัวไหนไม่สมบูรณ์ผมก็จะนั่นก็แจกญาติ
มีความชำนาญพี่น้องครับ ปูพวกนี้จะขึ้นตามชายเลนใช่ไหม
ครับถ้าน้ำเค็มขึ้นถึงขึ้นหมดอ่ะ
อืม
นี่ว่า มันต้องประสบการณ์
ครับ
มีประสบการณ์แค่เดินนี่ก็คนถ้าไม่อย่างขาเดินก็แค่เอวแล้ว เดินต้องอย่างขา
อืม
ป๋าเหมาวะเนี่ย เหมาวาว
<laughs>
ขายอยู่สี่ร้อย นี่เกือบสองโลเอาห้าร้อยเนี่ยกูแน่นเลยเนี่ย กี่โลแล้ว ประมาณโลครึ่ง
โอ้ปูใหญ่
ประมาณโลครึ่งถ้าขายจริงเอาเจ็ดร้อยอ่ะนี่เอาห้าร้อยพอ เอาเอาแน่นอึกเลยเนี่ยเป็นหวังว่า โอ้ ประมาณกี่ตัว หกตัว
เขาเรียกว่ากระปูทะเลอยู่บ่พ่อเนี่ย
ปูใหญ่ แมน
มันอยู่ติดทะเลบ่ครับ
มันเป็นมันต้องมีน้ำเค็มขึ้นมาใช่ไหมพี่เนี่ย
ครับ
ที่ไหนมีน้ำเค็มขึ้นมามันถึงมีมา อาศัยความชำนาญนำเด้
คล้ายๆปลาชายเลน
เออ
ฝาเขาจะตั้งคอนเสิร์ตอะไรกันติดเรือ
เป็นคอนเสิร์ตหมอลำ จะได้ตังค์แล้ว
มีดด้วย
ได้แล้วได้ในพี่น้องพี่น้องพอขับรถไถเล่าเอา แล้วก็มัด ก็จะเดินต่อแล้วบัดนี้ นะ เอาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นมัด
พอได้โตค่ะ
ได้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะย่างอีกว่าที่นี่กำลังหาเบิ่งอีก ต้องความชำนาญพร้อมแล้วครับ มันมีเหล็กเด่นเอาเหล็กกอเอาเด้ มันหนีบบ่ได้หนีบมือแตกอย่างเดียวเด้ กล้ามมันใหญ่เนาะ โอ้ยหยังบูที่เขาวางขายอยู่น้ำมัน น้ำตลาด ฮะ ได้แล้ว มันกำลังซองหาอีกแล้ว เออ ต้องย่างเป็นน้ำเนี่ยแต่ว่าอยู่แอวเราเราเราขายได้แล้วเด้พอนี้ขับรถไถสิซื้อละห้าร้อยแล้วเนาะ ประมาณหกโล ถ้าเข้าร้านถ้าวางอยู่ตลาดก็สิประมาณ หกร้อย แต่ถ้าเข้าร้านอาหารก็กิโลละพันกว่า ผู้เขาเจ้าซื้อกินเคยซื้อกินเขาเจ้าก็เราก็ซื้อเลยเด้ล่ะ มันบ่สั่งเด้ เป็นแต่ซื้ออยู่ดอกเนาะกว่าสิได้แต่ละตัวเนาะมึงเนี่ย
มันก็หายาก
หายไปแล้วพี่น้องหายเข้าไปในป่าแล้ว นี่มาฮอดวังมื้อเช้านี่ดิ มองแบบมื้อเช้าแล้วค่อยแล่นรถไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ก็ต้องเล่ามาก งานศพ
ไผ บ้านอยู่บ้านไปบ้านแพงบ่ อืม เพิ่นแม่หมองแล้วหมุนเข้าไปหาแมว
สียังไม่ลง
อืม
นี่ถามป๋าเขาเกี่ยวเอาเปล่าผมจะไปนู่นแหละ
ฮะ
ถามที่เขาเอาเปล่าผมจะไปตรงนู้นแหละ
ป้าจะเอาไหมเขาจะไปเขาจะไปทางใหม่แล้ว แกจะไปที่ใหม่แล้วป้าจะเอาไหม
เอาทำไงไว้วะเนี่ย
เอา เก็บไว้ยังไงได้ล่ะ
ไม่ตายไว้แห้งทั้งวันก็ไม่ตาย
อ๋อต้องแช่อะไรไหมไม่ต้องแช่ใช่ไหม
ผมล้างน้ำให้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใส่กระติกไม่ได้ป่ะวะเนี่ย
ป้าใส่ถุงไว้ก็ได้มั้งมันไม่ตายหรอก
โอ้ยหากินยากตายไป
เหรอ ผมพวกผมไม่เคยกินแบบนี้มันเป็นยังไงบ้าง
อ้าวปูทะเลไม่ใช่ปูม้านะ
เหรอ
นี่ปูทะเลนะ
โอ้นี่เขาขายกันเป็นพันเหมือนกันเห็นไหมถ้าเกิด
เป็นนี่หกเจ็ดร้อยนะ
โอ้ งั้นป้าไม่กล้าซื้อกินหรอกเนาะ
ฮะ
พวกผมไม่รู้ว่ามันเป็นปูอะไรไง แต่เห็นวางอยู่ต้นนั้น
ปูทะเล
ของหากินยากด้วย
อ้าวของอยู่ในรูอ่ะ ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นปู
แล้วถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาเนี่ยไม่เราหากินไม่ได้นะ
ถ้าไม่ใช่ปูม้านะ ถ้าปูไม้ปูติดตะไคร่อยู่ในกลางทะเลอย่างนั้นมันถูก
เออ พี่เขาจะจะเอามาขายแล้ว กำลังจะล้างมาแล้ว ของหากินยากพี่น้อง แกบอกว่าโอ้ยหากินยากว่างั้น
โอ้ย ปูวังที่ไม่แน่นป๋า
อืม
ปูวังเลี้ยงเหยื่อมีธรรมชาติ
ครับ อันนี้ของธรรมชาติเนาะ
ขึ้นชื่อว่าธรรมชาติดีหมด
ส่วนมากทุกวันนี้เขาจะเลี้ยงเนาะเลี้ยงแล้วมัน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 ไม่แน่นใช่ไหม
เขาให้อาหารไง
อืม แล้วกี่กี่กี่วันพี่ถึงจะกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งได้เนี่ย
ผมมัน
ไม่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเอาถ้ามาโซนนี้แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาหามัน
อ๋อโอ้ดีสิ ประมาณห้าวัน ผมมันทำมันมันไม่ค่อยวางทำเยอะ
ทิ้งช่วง อืม
เนี่ยเวิร์กเนี่ยทั้งเวิร์กพันไร่ผมดูแลอยู่ห้าร้อยไร่
โอ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอยู่พันไร่
้ ครับ
ทำตัวเองสองร้อย แล้วก็ดูแลให้ผู้ใหญ่อีกสามร้อย
อ่า
เนี่ยเวิร์กเนี่ยพัน
พี่พี่เลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้งพันไร่
เลี้ยงกุ้งแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นเสริม
ครับ
ดูพี่น้องตัว
โอ้ยเนี่ยไปซื้อไงก็
เป็นพันแกบอกเป็นพัน
เป็นพัน ไม่ผิดหวังหรอกโธ่
มันหากินยาก อืม โอ้ตัวสดๆเลย
เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยปูเนี่ย
นี่
ป่าเลอะดินหน่อยนะ เลอะดินนะ น้ำแห้ง
นี่ไม่ต้องสร้างเลยข้าเจ้าเอิ้นพันตัวเลยภาษาบ้านข่อยเอิ้น นี
เอากันไปเลย
่ เหมากันไปเลย
ได้ครับ ไว้แห้งป่าไม่ตายเราอยู่ได้ทั้งวันเหรอ นี่ผมแหมมันไม่สะอาดเลยเด่นน้ำแห้ง
ไม่เป็นไร ไหนมีได้เปล่าวะ
ได้ได้
เก็บไว้สนิทสกพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เทเลยนะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่